ขอน้อมอภิวาทบังคมบาทพระทรงศรี บรมวงศ์จักรี แด่พ่อหลวงของปวงชน เวียนครบ มาบรรจบ สิริภพ ภูมิพล ทวยราษฎร์ล้วนยินยนฉลองชน กษัตรา เทิดไท้ องค์ราชันสุขอนันต์ยืนชันษา ยิ่งฟ้า อนันตาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวปรัชญาพร สุดเยี่ยมยิ่ง นักเรียนโรงเรียนไผ่วงวิทยา พร้อมด้วยคณะครู และนักเรียนโรงเรียนไผ่วงวิทยา ตำบลไผ่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง